ParrotThai สวัสดีครับ พามาชม นกกรีนชีคสี pineapple นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็นไซส์ลูกป้อนนะครับ นะ ราคาเริ่มที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ราคานี้มาที่ฟาร์ม ของ ParrotThai ได้เลยนะครับ นี่มีให้เลือกชมหลายตัวเลยพามาชมกันก่อน นี่นะครับ สี pineapple นะครับ ไม่ใช่ โอ้ยตก เดี๋ยวนะใจเย็นๆนะครับ นี่นะ สี pineapple นะครับ เริ่มที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัว ตัวนี้สมบูรณ์หน่อย นี่ โตมากขึ้นนะครับ เป็น blue chin เริ่มต้นที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ นกเราเลี้ยงสมบูรณ์นะครับ อยู่ในตู้ควบคุมอุณหภูมินะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ นกสุขภาพแข็งแรงระบบย่อยดีนะ ใครสนใจก็มาเลือกได้นะครับ มีอยู่ หลายตัวทีเดียว เจ็ดตัวนะครับ มีถึงเจ็ดตัว นะ วันนี้ก็อัปเดตวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ตอนบ่ายสองสี่สองนาทีนะ ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปเป็น นก คอกคาเทลนะครับ คอกคาเทลสี white face นะครับ สี white face นะ ที่ฟาร์มเราเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท white face นะครับผม นะ อ่า ให้ดูความสมบูรณ์ของนกนะครับ หนึ่งพัน บาทนะ ใครอยากป้อนนกคอกคาเทลสี white face นะครับ เชิญเลยที่ ParrotThai นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามเซฟวัน ถนนมิตรภาพซอย สิบหก เลยตลาดสามแยกปัก มาประมาณ สองร้อย เมตรนะครับผม ที่นี่มี อาหาร พร้อมนะครับ นะ ลูกค้าไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้ว กรงก็มีที่นี่มีกรงสำหรับเลี้ยงนก พร้อมเลยนะครับ มามาเลือกนกได้เลยนะครับ มาตัวเปล่า นะไม่ต้องมีกรงมาเดี๋ยวเรา เตรียมให้นะครับ ส่วนใครที่จะเลี้ยงนกโต เราก็มีนะครับ ก็มาดูได้นะครับ มีทั้ง ฟอพัส เลิฟเบิร์ด ซันคอนัว คอกคาเทล นะครับ มีให้เลือกนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ลูกนกลงรังได้หมดนะครับผมมีให้เลือก ยังไง ParrotThai ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครอยู่โคราชนะ ก็ มาแวะชมที่ฟาร์มได้เลยนะครับ ไปไปที่เพจ ParrotThai เดี๋ยวเราจะขึ้นเพจ ParrotThai ให้ดูนะครับ ที่ฟาร์มเรานะครับ ซื้อนกที่ฟาร์มเราสามารถ สั่งห่วงนะครับ ชื่อพร้อมเบอร์โทรนะครับ ด้วยราคาเพียง สามสิบ บาทนะครับ ถ้าซื้อพร้อมนกนะ โปรโมโปรโมชั่นดีๆนะครับ จาก ParrotThai เดี๋ยวมารอชมกันได้เลย สวัสดีครับ อ่ะอยู่นี่ก่อนนะเด็กๆ